รง ความเห็นที่ไม่ตรงสามารถรู้สึกได้ ในความคิดของปุ้ย ถ้า เอ่อ พอปุ้ยฟังแล้วปุ้ยรู้สึกว่ากับการที่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นหรือต้องกลับลำ ปุ้ยไม่กลับ ปุ้ยไม่ใช่คนที่จะมีความจำเป็นต้องกลับลำ ปุ้ยยืนหนึ่งอยู่ตรงนี้ สำหรับตัวปุ้ยนะ ในความที่อาจารย์พูดหมายถึงว่าในความเป็นห่วง
อืม
ในมุมมองของอาจารย์
อืม
ท่านเป็นห่วงว่า เออ ถ้าใครคิดอะไรแบบนี้ให้กลับลำ
อืมอืม
อันนั้นปุ้ย อันนั้นหมายรวม รวมทั่วไปนะ แต่สำหรับปุ้ย ปุ้ยรู้สึกว่าจุดยืนปุ้ยมันชัดเจนมากๆ แต่จะบอกว่าให้ปุ้ยต้องไปชอบใคร
อืม
บอกไม่ได้
อืม
สิ่งเหล่านี้ ปุ้ยก็คิดว่าปุ้ยไม่สามารถที่จะบอกใครให้ไปชอบใครได้นะ ถ้าเราไม่ชอบเราจะไปชอบได้ไง
ถูก
ในความรู้สึกปุ้ยนะ คุณมนเทียนสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
คุณวรภา ดามิ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณวรภาดามิกที่ชมให้สองช่อง คือถามว่าการที่ปุ้ยออกมาพูดแบบนี้จะเป็นที่ชื่นชอบหรือไม่ชื่นชอบ ปุ้ยไม่มาย เพราะปุ้ยรู้สึกว่าคนที่เข้ามาฟังปุ้ยทั่วไปมีเหตุผลพอ และก็มีความคิดเป็นของตัวเอง สำหรับปุ้ยนะคะ แอดสุธิรัตน์ค่ะศูนย์หนึ่งสวัสดีค่ะ โคราชคนกันเองใช่ไหมนี่ อืม
<chuckles>
นั่นแหละ โคราชบ้านเอง
<clears throat>
อืม เออ ใช่ไหม เราก็เคยถามแกเหมือนกันเนาะ แต่แกไปอยู่หัวหิน คุณสุธิรัตน์อยู่หัวหิน
อ๋อ
ปุ้ยจำได้ ปุ้ยสวัสดีคุณทีเคไปยัง
สวัสดีครับ
โอเค
อืม
ทีนี้ปุ้ยจะบอกว่าความคิดเห็นที่แตกต่างไม่ใช่เป็นการที่เกิดการปฏิปักษ์ต่อกัน ปุ้ยรู้สึกพ้องต้องกันกับอาจารย์หลายเรื่อง แต่ในส่วนนี้ปุ้ยไม่เห็นพ้อง เพราะปุ้ยไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องโอนอ่อนผ่อนตามใคร ตัวปุ้ยคือตัวปุ้ย ทุกคนมาทำ YouTube คือปุ้ยมองอย่างนี้ ปุ้ยมองอย่างนี้ ด้วยความห่วงใยของท่านอาจารย์ ปุ้ยเข้าใจ ในความคิดปุ้ย ปุ้ยไม่ได้มองว่าทั้งฝั่งนู้นและฝั่งนี้ไม่มีคอนเทนต์ หากเรามีความสามารถ ทำไมคุณจะหยิบจับส่วนใดมาเป็นคอนเทนต์ไม่ได้ นี่คือความคิดเห็นของปุ้ย
อืม อืม
นะคะเพื่อนๆ คุณจันเพ็งเธอโซสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่คือความคิดเห็นของปุ้ย
อืม
ปุ้ยพูดเสมอมาว่า ในวันที่เราให้เครื่องมือในแต่ละคน ให้เขาไปดำรงชีพหรือหาเลี้ยงตัวเอง
อืม
เหมือนเราให้เพื่อนๆเราไปสนับสนุน
อืม
ให้ไปเยี่ยมเยือนกัน ให้เขาผ่านกฎ ให้เขาเป็น partner ของ YouTube เพราะฉะนั้นในตอนต่อไปทุกคนจะต้องหาความเป็นตัวตนของตัวเอง
อืม
และต้องยืนหยัดได้
อืม
ปุ้ยถามว่าในวันหนึ่งที่ลุงสิ้นสุดไป เราไม่มีคอนเทนต์เหรอ ใช่เหรอ
อืม
เราควรจะเตรียมตัวตั้งแต่นี้จากนี้ต่อไป
อืม ถูก ถูกต้อง
ไม่ได้บอกให้ออกจากลุงไป แต่เราต้องเตรียมตัวค่ะเพื่อนๆ เราคือเรา เอ่อ พี่นา ไอแอม นันทนา สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่นา
อืม
คุณพี่เจอ้วนชวนดื่ม สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
<clears throat>
ปุ้ยไม่ทราบว่าหลายท่านมีความคิดเห็นเหมือนปุ้ยไหม
อืม อืม อุปมาอุปไมยไปก็เหมือน อืม คือ มีอะไรใช่ไหมจะได้ตอบ
พูดดิไม่มีอะไร ก็เหมือนกันไง
นึกว่า นึกว่าจะอ่านอะไร
ไม่ เฮียพูดไปเลยเฮียมีสมาธิเฮียพูดไปเลย
จะบอกว่าอุปมาอุปไมยไปเหมือนกับว่าเราให้ให้เลื่อยให้ค้อนให้ไขควงคีมอุปกรณ์สิ่วเสวอะไรให้เพื่อนไปหวังว่าเพื่อนจะไปประกอบสัมมาอาชีพไปเป็นรับรับก่อสร้างรับแบบต่อเติมบ้านแต่เพื่อนดันเอาไปงัดบ้านไปงัดแงะบ้านชาวบ้านเขามันก็อาจจะผิดวัตถุประสงค์ไปนิดนึง
อืม
แทนที่จะไปหากินในทางอาชีพสุจริตจะไปงัดแงะบ้านชาวบ้านเขา
พี่นาสวัสดีพี่เพ็ญศรีนะคะ พี่เฟสติโลสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อ่านช่องตัวเอง นี่มันช่องปุ้ยหน้าจอ คุณธัญลักษณ์
พี่เฟียสตูโร่สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ปัญญามูลวงศาสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ปุ้ยพูด
คุณมาเทียสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ปุ้ยพูดอย่างนี้จริงๆ ด้วยความรู้สึกจริงๆ ปุ้ยอยากให้ทุกคนวันนี้ พี่โอ อันดามันสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่โอ เอฟ ซี มีความรู้สึกและตัดสินใจได้ ที่ยึดมั่นคือกำลังใจลุงป้าในเรื่องเดียวกัน ส่วนเรื่องอื่นไม่เอาใจไปใส่ค่ะ ปุ้ยคิดแบบนั้น แล้วปุ้ยจะบอกด้วยความที่ปุ้ยเป็นยูทูบเบอร์ ปุ้ยมีเพื่อนๆที่เป็นยูทูบเบอร์ ปุ้ยจะบอกว่าทุกท่าน เราไม่จำเป็นต้องตามใคร ทุกวันนี้ปุ้ยไม่ไปตามใคร หมายถึงว่าไม่ใช่ไป ไม่ใช่ไม่ไปติดตามนะ หมายถึงว่าเราเป็นตัวตนในส่วนที่เราเป็น เข้าใจป่ะเฮีย
อืม
เราเป็นตัวเรา
อืม
ปุ้ยไปทุกช่องที่ไปให้กำลังใจ ปุ้ยบอกทุกคนควรจะเป็นตัวตนของตัวเอง
อืม
วันนี้ปุ้ยเข้าไปพี่วรวี ปุ้ยเข้าไปที่
อืม
พี่ My Love เข้าไปใครอีกเนาะ ปุ้ยจำไม่ได้ ปุ้ยเข้าไป ปุ้ยให้กำลังใจบอกพี่ ทุกคนบอกไม่มีอะไรพูด พูดเถอะค่ะ พูดในสิ่งที่พี่เป็น ตัวตนของพี่เอง ตัวตนของทุกคนจะนำความชื่นชอบ ความเป็นกันเอง มีเพื่อนพ้องก็จะเข้าไปหาเราเอง ปุ้ยอยากให้ทุกคนคิดอย่างนี้ อย่าคิดว่าในกรณีที่ลุงกับป้า หรือบางส่วนใดไม่มีเรื่องที่จะพูด เอาจริงๆทำไมจะพูดไม่ได้ ในความคิดปุ้ย อย่าไปยึดติด ปุ้ยบอกแล้วว่าให้ยึดมั่นแต่อย่าไปยึดติด
อืม
เพราะฉะนั้นปุ้ยมีความเห็นที่แตกต่างตรงนี้นะคะ สำ- สำหรับปุ้ยนะ มาหาพี่บ้างน้องปุ้ย พี่นาไลฟ์ไหมอะ ปุ้ยเห็น ปุ้ยไปกดไลค์ให้พี่นาลงโพสต์อะ <laughs> พี่นาบอกเวลาปุ้ยมาด้วยนะ ค่ะพี่ น้องติ๊กกี้บอกว่าตามนั้นค่ะพี่ปุ้ย ส่งถึงฝั่งก็ต้องมาเป็นตัวเองต่อไป ไปอาบน้ำแล้วค่ะ โอเคค่ะ ติ๊กตามสะดวกลูก ปุ้ยคิดอย่างนั้นจริงๆ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราผ่าจากเขาไป แต่ปุ้ยก็ยังพูดนี่ แต่ปุ้ยเอาเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในจำปาดง เรื่องของลุงของป้า มาอุปมาอุปไมยเป็นเรื่องอื่นๆ ปุ้ยยังทำได้เลย ทั้งที่ปุ้ยยังไม่ได้เป็นคนอะไรมากมาย คนอื่นก็ต้องทำได้ ถูกต้องไหม
อืม
ปุ้ยไม่อยากให้มองว่าเราหมดแล้ว ปุ้ยไม่เคยมายเลยว่าวันหนึ่งปุ้ยมีคนดูกี่คน ปุ้ยอยู่ตรงนี้ อยู่แบบนี้มาเสมอ มันมากกว่าเดิมไหม
อืม
มันน้อยกว่าเดิมไหม มันก็คือเท่านี้ แต่ปุ้ยเข้าใจในคนบางคนที่ทำเป็นงานหลัก
อืม
ปุ้ยไม่ใช่งานหลัก แต่ปุ้ยจะบอกอยากจะให้กำลังใจทุกคนว่าใครที่ทำเป็นงานหลัก มันจะมีหลายประเภท บางคนอาจจะทำเพื่องานอดิเรก บางคนมีสตางค์ด้วยก็ดี
อืม
ถูกไหม
ใช่
มีเพื่อน บางคนอยู่ต่างประเทศ เขาเหงา
<clears throat> อืม
เขาเหงา เขาอยากมีเพื่อน
อืม
เหงาในที่นี้ไม่ใช่ ไม่ใช่เหงาเศร้าและทุกข์นะคะ
<clears throat>
ได้พูดเพื่อเอ่อพูดคุยในวัยเดียวกัน
อืม
ในคนที่อยู่ อาจจะเป็นคนอีสานที่ไปอยู่ต่างประเทศด้วยกันหรือหลาย
อืม
ๆ ประเทศ มีเรื่องราวมากมายในชีวิตกว่าจะมาถึงวันนี้
อืม
มีพืชพันธุ์ธัญญาหาร มีวิวทิวทัศน์ในแต่ละประเทศที่พูดคุยกัน
อืม
เธอเป็นยังไงมั่งที่อยู่ประเทศนี้ โอ้ โอ้ อะไร อะไรเงี้ย มันพูดสารทุกข์สุขดิบกันได้
อืม ใช่
ปุ้ยก็เลยรู้สึกว่าอย่างในกลุ่มก้อนของเรา มันไม่ใช่เรื่อง drama อย่างเดียว มันมีเรื่องราวมากมาย
อืม ถูกๆ
และอย่างที่บอกว่าคุณจะต้องบอกว่า คือ คือปุ้ย ไอในกรณี อ่า คุณพี่เดือนเพ็ญนำพาสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
คุณเดือนเพ็ญ นำพา สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ
นั่นน่ะสิ ปุ้ยยัง
อืม
ปุ้ยอะเข้าไปกดไลค์ให้พี่นาตลอดแหละ
อืม
แต่ปุ้ยไม่ได้เม้น แล้วปุ้ยยัง เอ๊ะ พี่นาไม่ได้ไลฟ์ คุณยำโคตรไข่สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เย้ วันนี้ทันไลฟ์ คือปุ้ยอะแค่จะบอกว่า คือเมื่อกี้พอฟังใช่ไหม ไม่ได้ผิดนะคะ เป็นมุมมองของท่านอาจารย์ คือปุ้ยมองว่า เอ่อ ปุ้ยไม่ได้เป็นคน อาจจะมี ปุ้ยมีบุคลิกที่แตกต่าง
อืม
ปุ้ยไม่ได้เป็นคนที่ เอ่อ สมมุติว่า อาจารย์มองว่าเขา เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างมี อาจารย์บอกว่าเขาเริ่มมีคุณธรรม อันนั้นคือความคิดอาจารย์ ไม่ใช่ปุ้ย อาจจะเป็นเฮีย อาจจะมองว่ามีคุณธรรม
อืมๆอืม
อันนี้ปุ้ยไม่รู้ อันนี้ปุ้ยจะแจงให้รู้สึกนะคะ ปุ้ยบอกแล้วปุ้ยไม่เคยเกลียดผู้ชายคนนี้ ไม่ได้เกลียดน้องคนนี้ แต่ปุ้ยไม่เชื่อใจเขา เอางี้ดีกว่า
อืม
คุณบุษบาวรรณ สุขามา สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แองเจิลเหรอคะ อ๋อ อันนี้เขียนให้ปุ้ยดูใช่ไหมคะ ขอ ขอบคุณนะคะ
<clears throat>
คือ คือปุ้ยจะบอกว่า พี่โอขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่โอที่ชมให้สองช่องนะคะ
พี่โอ เอช โอ อันดามัน สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับ
คือ คือปุ้ยแค่จะบอกว่า ปุ้ยไม่ได้มองแบบนั้น แต่ไม่ใช่ว่าอาจารย์ผิด หรือปุ้ยผิด หรืออาจารย์ถูก ปุ้ยถูกไม่ใช่ ปุ้ยมองว่าเพื่อนๆ ปุ้ยถามว่าอาจารย์มอง อาจารย์มองในรูป ปุ้ยฟังอาจารย์นะคะ ปุ้ยไม่ได้ตั้งใจ อันนี้ในมุมมองปุ้ยเอง
อืม
อาจารย์ไม่โกรธหรอก อาจารย์เข้าใจ เพราะว่าปุ้ยกับอาจารย์ไม่จำเป็นต้องมีความคิดเหมือนกัน
อืม
แต่เรายืนหนึ่งเหมือนกันเสมอ
อือฮึ
ปุ้ยบอกว่า อาจารย์บอกว่า
อืม
อ่า อาจารย์มองเห็นว่าเขาก็แบบว่าปกป้องพ่อแม่เขาสุดฤทธิ์นะ อันนี้ปุ้ยก็ไม่เถียงนะคะเพื่อนๆ
อืม
แต่ปุ้ยถามว่าท่านคะ ทุกๆท่าน
อือฮึ
ลองถ้ามันไม่มาปกป้องพ่อแม่มันสิ
อืม
อันนี้น่าจะ น่าคิดกว่าไหม คือปุ้ยว่าการที่มาปกป้องอ่ะเป็นเรื่องธรรมดามากๆ
คุณนภรสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณดัตฟอนนะคะที่ชมให้สองช่อง พี่เดือนเพ็ญนำพาบอกว่าถูกต้อง ไม่ชอบคือไม่ชอบ ใครจะให้อุ
ไปอวย
ใครจะไปอวยมันก็เรื่องของเขา
มันก็เรื่องของเขา
แต่เราไม่เข้าดู แค่นั้น อะค่ะ โอเคค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
อืม
พี่เดือนเพ็ญ พี่ปวีณาลีลาสวัสดีค่ะ
อืม
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คือ คือ คุณโซดาน้ำบอกว่าอย่างน้อยๆ ยูทูบเบอร์ทุกคนก็มียอดซับ เดี๋ยวนะ ติดช่องไป และได้ฝึกปรือวิชาจนเข้าช่อง จน เดี๋ยวนะ
ช่ำชอง
จนช่ำชองจากคอนเทนต์นี้ อันนั้นก็มีส่วนด้วยค่ะ คืออย่างนี้คุณโซดาน้ำในมุมมองปุ้ยนะ อันนี้ปุ้ยพูดใน ในกรณีที่พูดเมื่อกี้ ปุ้ยมองว่า ปุ้ยมองว่า ปุ้ยไม่รู้หรอกว่าใครจะไปรักหรือไม่รัก ปุ้ยบอกแล้วปุ้ยไม่สนใจ แต่ปุ้ยแค่รู้สึกว่าคุณ คุณเป็นคน เอ่อ การที่มีใครมาด่าพ่อแม่เรา แล้วมึงนิ่งเฉยๆเนี่ย เอ่อ การที่ไปปกป้องเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะ ไม่ใช่เป็นความมีคุณธรรมนะ
อืม
ไอ้การที่ไม่ทำมากกว่าเนี่ยต้องตืบมันสำหรับปุ้ย ทีนี้ถามว่าแล้วทำ ถ้ามีคนจะย้อนถามว่าแล้วทำไมป้าเราไม่ไปปกป้อง
อืม
ป้าเราอยู่ในสถานการณ์แบบไหน
อืม
รวมทั้งคนรองด้วย ทั้งคนรองและป้าควรจะอยู่นิ่งๆถูกไหม
<clears throat>
ในเมื่อมันมีเหตุแบบนี้อยู่ คุณควรจะอยู่นิ่ง ดีกว่าการที่คุณจะต้องไปกอดกอดกับใครที่มานั่งด่าพ่อแม่คุณ เอางี้ดีกว่า เพราะฉะนั้นปุ้ยมองรูปแบบนี้ เพราะฉะนั้นอย่ามาพูดว่าทำไมป้าไม่ไปปกป้อง
อืม
เข้าไปได้ไหมล่ะ เข้าไปยังมีปัญหา หลายคนก็มองไม่โอเค ถูกต้องไหม
อืมถูกต้อง
เพราะฉะนั้นปุ้ยมองเลยว่า โดยเฉพาะเป็นลูกผู้ชาย มึงต้องมาปกป้องพ่อแม่ ใครก็ตามเป็นลูกเขาที่สามารถกระทำได้นอกจากสองพี่ สองพี่ใหญ่พี่รองเนี่ย คุณต้องมาปกป้องเขาสิ
อืม
จริงไหม
ถูกต้อง
สิ่งเหล่านี้ปุ้ยไม่ได้มองว่านี่คือการมีคุณธรรม ปุ้ยมองว่าเป็นเรื่องธรรมดาสามัญโลกมาก
ใช่
สำหรับปุ้ย
อืม
พี่เดือนเพ็ญนำพาบอกว่าพากันงับคอนเทนต์จนอุปทานหมู่ มันมีเรื่องราวแบบนี้ไงคะพี่ และอีกอย่างหนึ่งตัวปุ้ยเองอ่ะไม่ได้เป็นอคติกับใคร
<clears throat>
แต่ถ้าใครจะมาบอกว่าให้ปุ้ยต้องไปชอบใครชอบใคร ปุ้ยไม่ได้เป็นคน คือปุ้ยเลือกชอบเอง แล้วปุ้ยก็ไม่ได้แสดงออกว่าปุ้ยจะชอบหรือไม่ชอบใคร คือใครมาด่าป้าลุงปุ้ยไม่ชอบอยู่แล้ว
อืม
ไม่ชอบอยู่แล้ว การที่ไม่ชอบของปุ้ย ปุ้ยเลือกที่ปฏิบัติ ปฏิบัติอย่างไร เท่านั้นเอง เท่านั้นเอง
อืม
เฮียเข้าใจใช่ป่ะ
ใช่
ปุ้ยเลือกที่จะแบบ อ้าว ในเมื่อไม่ ไม่ชอบลุงป้า เอาอยู่คนละฝั่งกับกูนี่
อืมอืม
อ้าว นั้นปุ้ยเลือกปฏิบัติของปุ้ยเอง
อืมอืม
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ คุณออฟภักจีราชาแนล ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ดูโคให้ด้วยใช่ไหมคะ ฝากเพื่อนๆเยี่ยมเยียนคุณออฟภักจีราชาแนลด้วยนะคะ
อืม
แกอยู่บนเรืออยู่ค่ะ แกก็จะถึงฝั่งมากๆแล้วช่วยกันด้วยนะคะ
<clears throat>
เพื่อนๆขอบคุณนะคะ พี่เพ็ญศรีบอกว่าขนาดป้าอยู่เฉยๆยังไม่วายโดนแซะ นี่ไงคะ
อืม
ถูกไหม
ใช่
น้องติ๊กกี้บอกว่ามันคือหน้าที่ลูกปกป้องพ่อแม่จิตใต้สำนึกป้าพูดอะไรไม่ได้ขนาดไม่พูดยังถูกโยง ถูกต้องติ๊ก แต่ทีเนี้ย
อืม
ถ้าอย่างในมุมมอง อันนี้ปุ้ยพูดเลย ปุ้ย ปุ้ยเข้าใจว่าอาจารย์รู้จักตัวปุ้ยดี
อืม
ในระดับหนึ่ง เพราะปุ้ยไม่โอนอ่อนผ่อนตามใครอยู่แล้ว แต่ถามว่าปุ้ยกากัดไม่ใช่ ปุ้ยมีความเป็นตัวของตัวเองปุ้ยอยู่ แล้วปุ้ยมองว่ามันเป็นเหตุผลที่ปุ้ยสามารถที่จะพูดได้ว่า ไม่จำเป็นที่ปุ้ย ปุ้ยจะต้องไปเห็นอกเห็นใจ ปุ้ยถามเพื่อนๆทุกคน มีเหตุผลที่จะต้องด่ามาสามปี มีเหตุผลด่าจนให้หลานเกลียดเข้าไส้ขนาดนี้
อืม
อย่าพูดถึงชื่อคนนี้ให้ได้ยิน มีเหตุผล เพราะว่า
อืม
เอาที่อาจารย์พูด ความจริงไม่ทราบ ไม่รู้ว่ามีเหตุผลจริงหรือเปล่า อ้างอิงได้หรือเปล่า
อืม
หรือไม่
อืม
อาจจะอ้างก็ได้ เพื่อหาเงินเหรอ อาจจะไม่มีชีวิตอยู่ต่อ ที่เผลอพูดชื่อใครออกมา ใครก็พูดได้เปล่าวะ
อืม
เพราะคน เอฟ ซี ทั่วไปก็รู้ชื่อคนนี้อยู่แล้วนี่ เจ้าหน้าที่คนเนี้ย
อืม
จริงป่ะ
ถูก
สำหรับปุ้ย ในมุมมองของปุ้ย
อือฮึ
ถูกต้องค่ะ คุณเดือนเพ็ญนำพา โดนทั้งขึ้นทั้งล่อง
<clears throat>
เพราะฉะนั้นที่ปุ้ยพูดตลอดเวลาว่า
อืม
ใครจะชอบใครรักใครไม่เป็นไร อย่าไปสนใจ
อืม ถูก
คือคุณน่ะ ถ้าคุณไม่ผ่าจากลุงกับป้าไปอ่ะ
อืม
เขาขึ้นตลอด คุณเข้าไปดู มันคือจบ
ใช่
เขาให้ เขาขายสินค้า เรามีกำลังเราซื้อ เราไม่มีเราไปดูคลิปดูไลฟ์
อืม
ก็จบ
อืม
คุณจะเลือกชอบใคร คุณไปชอบเลย
อืม
คุณจะไม่ชอบไอ้นี่ ก็ไม่ต้องไปดู
อืม
คุณชอบไอ้นั่น
อืม
คุณก็ไปดู อ่า พี่เดือนเพ็ญคะ ปุ้ย ปุ้ยเข้าใจว่าจะมีมุมมองที่ แกเป็นคนที่ อาจารย์ก็เป็นคนใจดี เขาเป็นผู้ให้อภัยอ่ะ
อืม ๆ เออใช่
เออ คืออย่างนี้ค่ะ เออพี่เดือนเพ็ญ
อืม
แต่สำหรับปุ้ยอ่ะ ปุ้ยมองว่าถ้าคุณจะให้อภัยใครสักคนน่ะ คุณลองตรึกตรองแล้ว แล้วถ้าจะให้อภัย ถ้าใครที่เป็นแบบนี้ก็ต้องให้อภัยหมดสิ จะให้คนเดียวก็ไม่ได้
อืมๆใช่
และอีกอย่างในกรณีเนี้ย ต้องให้อภัย จะต้องให้อภัยหรือถ้ามันไม่ให้อภัย ปุ้ยว่าน่าตื้บมากกว่านะ
อืม
เพราะอะไรพ่อแม่คุณคุณไม่มาปกป้องอ่ะ อันนี้ในความคิดของปุ้ยนะ สำหรับปุ้ยนี่ปุ้ยพูดเรื่องจริง อันนี้ต้องขอประทานโทษท่านอาจารย์ แต่ว่าด้วยความที่แกเป็นคนใจดี ปุ้ยไม่ได้ใจดีแบบนั้น ปุ้ยดุดัน
อืม <clears throat>
แข็งก้าว ปุ้ยเป็นคนแบบนั้นนะคะเพื่อนๆ
อืม
พี่สโน พี่มองว่าป้าเงียบนั่นคือปกป้องแล้ว สถานะอย่างป้าทำอะไรมากได้เหรอ อ้าปากก็โดนด่า ไม่อ้าปากก็โดนด่า เข้าใจป้า ถูกต้องพี่สโนนี่คือสิ่งที่ป้าทำได้เฮียเลื่อนขึ้นมาหน่อยครับ
ถูกต้องครับ อืมใช่
นี่คือสิ่งเราทุกคนเข้าใจป้าหมดเลยว่าป้าทำได้แค่ไหน พี่โอบอกว่าพี่ก็จำในสิ่งที่ผ่านมาแล้ว ให้กับไม่ทันเฮีย ปุ้ยอ่านของเฮียไม่ได้ ปุ้ยเป็นคนอ่านเฮียจับอันนี้ไว้ให้ปุ้ย ให้กลับไปสนับสนุน รักใคร่เอ็นดู มันปรับอารมณ์ยาก ขออยู่นิ่งๆดีกว่า เหนื่อยหน่ายใจ ก็เว้นวรรคพักใจ แต่ยังอยู่เป็นกำลังใจลุงในเรื่องคดี ถูกต้องค่ะพี่โอ ปุ้ยคิดแบบนั้น ปุ้ยคิดแบบนั้น ปุ้ยถึงบอกว่าในการที่ปุ้ยออกมาพูดแบบนี้ แล้วช่องปุ้ยจะมีคนดูน้อยลง
อืม อืม
หรืออะไร
<clears throat>
ปุ้ยไม่เคยเรียกร้องนะ ที่ผ่านๆมา ปุ้ยต้องยอมรับในสิ่งที่ปุ้ยกระทำ ปุ้ยขึ้นไลฟ์สดคนชอบ เข้ามาฟัง ไม่ชอบ ปุ้ยไม่เคยบอกให้มาติดตาม หรือจะต้องยกเลิกติดตามปุ้ย
อือฮึ
ปุ้ยว่าหลายคนเข้ามาดูที่ปุ้ย เพราะปุ้ยเป็นแบบนี้ ไม่ใช่เพราะว่าปุ้ยตามใคร
อืม
ปุ้ยเป็นคนไม่ตามคนอื่นอยู่แล้ว ปุ้ยพูดเสมอมาตลอด
อือฮึ
สิ่งสำคัญปุ้ยพูดย้ำแล้วย้ำอีกในวันที่ปุ้ยพูดถึงเรื่องแรลลี่ ปุ้ยไม่ได้สนใจ
อือฮึ
ใครจะต่อยกัน ปุ้ยบอกไปต่อยกันเลย
<clears throat> อืม
ปุ้ยไม่ก้าวล่วงอยู่แล้ว โดยเฉพาะเรื่องส่วนตัว ปุ้ยไม่ได้ ปุ้ยก็ไม่รู้ว่าปุ้ยดี ดีเดย์แค่ไหนที่ปุ้ยจะไปจัดการใคร ปุ้ยไม่รู้ไง ปุ้ยก็เลือกอยู่ในสภาวะที่ปุ้ยเป็น
อือฮึ
เพราะฉะนั้น ปุ้ยก็เลยรู้สึกสบายใจที่จะไปช่องเล็กๆหรือหาใครแล้วไปให้กำลังใจเขา ให้เขาผ่านพ้น
อืม อืม
ในส่วนที่เขาจะมี อ่า เหตุการณ์เรื่องราว เขาจะสืบสาวกัน เพราะว่าที่เขาบอกมา บอกว่าเนี่ย ไอ้การที่เราต้องมาพูดถึงใครสักคนหนึ่ง เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องในอดีตอย่างเดียว มันมีเรื่องในปัจจุบัน ปุ้ยขอบอกว่าปุ้ยฟังค่ะ ปุ้ยชม ไม่ใช่ปุ้ยไม่ชม ปุ้ยชม แต่เพียงแต่ว่าปุ้ยขอนิ่งๆ และไม่ออกความเห็น เพราะว่า ปุ้ยรู้สึกว่าปุ้ยรู้สึกอะไรอยู่ในใจ แต่เพียงแต่ว่าไม่ได้บอกว่าออกมาติ๊กถูกหรือติ๊กผิด
อืม
แต่ปุ้ยชม ปุ้ยฟัง
อืม
รับฟังปุ้ยเห็น
อืม
ในสถานการณ์ ในสถานภาพ สถานภาพที่ปุ้ยอยู่ตรงนี้ ปุ้ยแล้วปุ้ยทำช่อง ปุ้ยคิดว่า ปุ้ยเลือกในทางที่มันเป็นในทางบวกเท่าที่ปุ้ยจะทำได้ ไม่ไปทะเลาะ คุณดอกเตอร์นางมาร สวัส